สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ <coughs> วันนี้ก็ มาแต่เช้าหน่อยนะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับ เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ผมแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ก็ครึ้มอยู่นะครับ ผมแต่ <laughs> แต่ว่าหนาวนะครับ ลมนะครับนี่ น้ำก็นิ่งนะครับ น้ำไม่ขึ้นนะครับ ผม ถ้าแบบนี้ สี่ห้า วันน่าจะลดเรื่อยๆนะครับ ค่อยลดค่อยลดนะครับ ผมนี่ น้ำเริ่มนิ่งแล้วนะครับ เพราะว่า อ่าฝนไม่ตกหรือเขายังไม่ได้เปิดมาลงมาข้างล่างเนาะนะครับพ่อควานก็ยังไม่ทราบนะครับ ตอนนี้อ่า เท่าเมื่อวานนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับพ่อควานก็ทำอ่าที่เป้าหมายไว้อยู่นะครับ ผมตอนนี้ก็คือยังไม่ขึ้นนะครับ ก็นิ่งอยู่นะครับ แต่ลมมาแรงนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ลมแรงมากครับผมสองวันแล้วนะครับ บ้านหนองบ้านฟันก็จะ บรรยากาศดีมากนะครับผม บรรยากาศมีทะเลสาบด้วยนะครับ ข้างหลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ น่าจะปล่อยเด็กอ้วนลงไปเล่นข้างล่างนะครับผม <laughs> โอ้ยเด็กอ้วนนอนนะครับผม เด็กอ้วนนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นตื่นขึ้นมาก็กินนมนะครับ กินนมแล้วก็นอนนะครับ นอนแบบสบายเลยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี อ้วนนอนพ่อควานก็เพิ่งตื่นนะครับ ตื่นมาก็ยังได้ไม่ได้ยังยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็ ลมเยอะ <laughs> ลมแรงนะครับผมลมแรงก็เลย เด็กอ้วนก็นอนสบายนะครับผม อ้วนนอนสบายเลยนะครับผม ก็เป็นเป็นวันที่สองแล้วนะครับผมที่ลม มาแบบ แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่ามีลมนะครับผม น่าจะหมดฝนนะครับ <laughs> เออ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับ ก็มาแต่เช้านะครับ วันนี้อ้วนของเราก็หลับนะครับ ตาอ้วนหลับแล้วนะครับ <laughs> ตื่นขึ้นมากินนมแล้วก็หลับต่อนะครับ เพราะว่ากลางคืนนี่จะ ชอบเป็นรปภมากกว่านะครับ กลางวันก็จะนอนพักผ่อนเอาแรง <laughs> เด็กอ้วนเอ้ยเด็กอ้วน เด็กอ้วนของเรานะครับ ก็ อีกสองวันนะครับเนาะ อีกสองวันวันนี้วันที่วันที่สิบเอ็ดนะครับพรุ่งนี้มะรืนนะครับ ก็ ถึงวัน คล้ายวันเกิดของเด็กอ้วนนะครับผม นี่ อ้วนนอนแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> เมื่อเมื่อคืนอ้วนก็อยู่ดึกนะครับผม <coughs> สี่ทุ่มแล้วยังไม่นอนนะครับสี่ทุ่มแล้วยังไม่นอนนะ สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ยังไม่นอนอีกนะครับ <laughs> โอ้ยอ้วน หลับแบบสบายนะครับ ถูกใจเด็กอ้วนนะครับ บรรยากาศแบบนี้ <laughs> ลมหนาวมาแล้วอ้วนเอ้ย ลมหนาวมาแล้วเด็กอ้วน เพื่อนก็มาหาเยอะเลยอ้วน อ่า เพื่อนก็มาหาเยอะเลย เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไป เอาขยะไปทิ้ง วันนี้ทำความสะอาดหน่อย อ้วนมาแต่เช้านะครับ อ้วนพามาดูน้ำที่บ้านอ้วนนะครับ ทะเลสาบ ทะเลสาบนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นิ่งแล้วนะครับ น้ำนิ่งแล้วนะครับผม นิ่งแล้วเด็กอ้วน เด็กอ้วนนิ่งแล้วครับ เด็กอ้วนนอนแล้วครับผม อ้วนนอน <laughs> วันเกิดนี้จะใส่ชุดได้ถึงห้านาทีหรือเปล่าเนาะนะครับผม เด็กอ้วนเรา ชุดสวยๆไม่นานน่าจะพังแล้วเนี่ย <laughs> ถึงห้านาทีหรือเปล่าเนาะนะครับผม เมื่อวานก็แม่อัวเอาชุดของแม่หญิงมา มา มาทดลองนะครับ น้องก็ดึง <laughs> น้องวิ่งไปวิ่งมาก็ดึงออกนะครับผม ต้อง กำกับอยู่ด้วยนะครับผม ถ้าไม่กำกับอยู่ด้วยนี่เด็กอ้วนนะครับ ดึงเอามาเล่น ต้องดูวันเกิดของน้องนะครับ ว่า <laughs> ว่าจะป่วนขนาดไหนนะครับ แล้วก็เห็นช้างมาเยอะด้วย ยิ่ง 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 ยิ่งเข้าทางนะครับผม ยิ่งเข้าทางเด็กอ้วนเลยนะครับ ยิ่ง ยิ่งเข้าทางเลยอ้วนเอ้ย ยิ่งเข้าทางอ้วนนะครับ อืม บรรยากาศบ้านอ้วนนะครับ <laughs> ดูคอกเด็กอ้วน ข้างล่างก็จะเป็นน้ำโอ้ ไม่มีไม่มี <laughs> ไม่มีอีกแล้วอ้วนนะครับ นี่บรรยากาศสดใสมาก น้ำน่าจะอยู่ถึงสงกรานต์นะครับผม ไอ้อ้วนลงไปเล่นนะครับ <laughs> ลมทั้งคืนนะครับ ตั้งแต่เช้าเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็ยังลมนะครับ อากาศอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ต้องหาเสื้อกันหนาวมาใส่แล้วแบบนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปันฝันนะครับ สวัสดีครับผม